ต้น
ยายไปทำงานก่อนนะ
สวัสดีครับ โยก อ่ะ ช็อกโกแลตก่อน
ก่อน ตรง
ทางนี้ ทางนี้ <coughs> ทางนี้ <coughs> บ๊ายบาย มานี่ลงมาเร็ว ลงมาเนี่ย สโตน สโตนลงมาทางนี้ มาเร็ว นั่งลง สโตนไม่ลงเหรอ เนี่ยลงนี้ ปะปะ อ่ะ ช็อกโกแลต นั่งลง มาทางนี้กิน อ่ะ บายก่อน